สวัสดีครับ บ่วงต่อไก่ป่า สีใบไม้แห้งนะครับ บ่วงผีเสื้อ 20 หลัก 40 บ่วง มีรังเก็บแถมให้นะครับ รายละเอียด พันหลักสีน้ำตาล หลักกาวาไนท์ยาว 7 นิ้ว เชือกราวก็จะเป็นสีน้ำตาล บ่วงเป็นสีน้ำตาล ต่อด้วยสาย PE ต่อสาย N แบบมีระบบตัวล็อกขา ห่วงทองเหลืองเลข 8 บ่วงกว้าง 5 นิ้ว หลักยาว 7 นิ้ว 20 หลัก 40 บ่วง บ่วงเดียว 31 หลัก รายละเอียดเหมือนกันเลย สีน้ำตาล ต่อสาย PE ต่อสาย N ระบบตัวล็อกขา ใครที่สนใจบ่วงต่อไก่ ผีเสื้อหรือบ่วงเดี่ยว เราจะมีรังเก็บแถมให้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง สวัสดีครับ